หน่ง ที่ เราได้มีการลงคะแนน ไปเมื่อสักครู่นี้ เราก็เป็นไปตาม ข้อบังคับของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทุกตำแหน่ง วันนี้เราลงคะแนนแล้วก็ลงคะแนนลับแล้วก็อย่างเป็นทางการ ผลปรากฏออกมาว่า เอาตำแหน่งในทะเบียนพรรคก่อนนะครับ
ให้ลุ้นนิดนึงนะครับ
ได้แก่ ท่านบุญสิงห์วลินลักษณ์ สี่ร้อย เก้าสิบสี่ คะแนน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านบุญสิงห์วลินลักษณ์นะครับได้เป็นตำแหน่งนายทะเบียนพรรคการเมืองของพรรคพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการครับ
ต่อไปเป็นตำแหน่งเหรัญญิกพรรคการเมือง อาจารย์แหม่มหรือ อาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์ได้รับคะแนน สี่ร้อยแปดสิบ คะแนน
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยศิลวัฒน์นะครับตำแหน่งเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐครับ
ต่อไปเป็นตำแหน่งเลขาธิการพรรคการเมือง ท่านอนุชานาคาสาย ได้รับคะแนน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านอนุชานาคาสายครับเป็นบทบาทสำคัญนะครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐครับ และตำแหน่งที่รอคอยมาถึงแล้วครับทุกท่านครับนั่นคือตำแหน่งอะไรครับท่านวิรัตครับ
ตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้รับคะแนน ห้าร้อยสิบหก คะแนน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านกับพลเอกพลประวิตรวงษ์สุวรรณครับได้รับความไว้วางใจท่วมท้นนะครับมานำพรรคพลังประชารัฐของพวกเราลำดับต่อไปครับจะเป็นการนับคะแนนของกรรมการบริหารพรรคจำนวน ยี่สิบสาม ท่านครับ
ต้องประกาศหมดไหม
ประกาศรายชื่อเลยครับครับแล้วก็คะแนนครับ
หนึ่งท่านสันติพร้อมพัฒน์ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านณัฐพลทีพสุวรรณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านพุทธิพงศ์ปุณกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านธรรมนัสพงษ์เผ่า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วิรัตรัตนเศรษฐ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไพบูลย์นิติตะวัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สุชาติชมกลิ่น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก อิทธิพลคุณปลื้ม สี่ร้อยแปดสิบสอง ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านสุพลฟองงาม สี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านพงศ์กวิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านชาญวิทย์วิภูสิริ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านสรวุฒิเนื่องจำนง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านนิโรธศรีสุนทรเลขา สี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านไผ่ลิก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านสัมพันธ์มยูโซะ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านสำริดแทนทรัพย์ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านสุรชาติศรีบุษกร สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านนิพันธ์สิริธร สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณประภาพรอัศวเหม สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านสกลทีพัทยกุล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
ครับขอเสียงปรบมือให้กรรมการบริหารพรรคทั้ง ยี่สิบสาม ท่านด้วยครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นคะแนนที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด มีบัตรเสียสิบใบครับ เพราะตรงบัตรเสียนี่บางครั้งก็ เขียนเกิน เขียนเกินคะแนนไปประมาณสิบกว่าใบ ถ้าไม่เกินก็น่าจะคะแนนก็เท่ากันพอดี ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านสื่อมวลชน บรรดาท่านสมาชิก ทุกท่านที่มา ร่วมเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็จากนี้ไปก็พรรคพลังประชารัฐโดยการนำของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ จะพาประเทศไทย จะหนุนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้บริหารประเทศต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับสสนครราชสีมาท่านสรวุฒิเนื่องจำนงนะครับสสชลบุรีที่ได้มีการประกาศรายชื่อไปในผลการเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐที่ได้มีการลงคะแนนไปเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะครับก็เป็นทางการเรียบร้อยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่จะได้รายงานให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับและแน่นอนครับตอนนี้จะเป็นไฮไลท์หนึ่งครับที่ จะนำทุกท่านเข้าไปสู่ วี ที อาร์ ชุดพิเศษครับ จากท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่นะครับที่จะมาสื่อสารให้กับพวกเรา ที่อยู่ในที่นี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ กรรมการบริหารพรรครวมไปถึงสมาชิกพรรคได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมที่จะนำพาพรรคพลังประชารัฐเดินหน้าการสร้าง ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนใน ลำดับต่อไปนี้ครับเรียนเชิญครับ
ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมาพร้อมกับหัวใจ จากวันนี้ขอทำเพื่อเธอ จะอยากเย็นแค่ไหน มีวันเธอต้องพบเจอทำเพื่อเธอเพื่อประเทศไทย แผ่นดินนี้ ที่เรารักและผูกพัน มาสร้างสรรค์ ร่วมทำให้เป็นหนึ่งเดียว จากวันนี้ จะก้าวเดินให้ถึงจุดหมาย ไปด้วยกัน ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมาพร้อมกับหัวใจ จากวันนี้ขอทำเพื่อเธอ จะอยากเย็นแค่ไหน ไม่หวั่นถ้าต้องพบเจอทำเพื่อเธอเพื่อประเทศไทย ของเรา ด้วยความหวัง พลัง และแรงศรัทธา จะนำพา ดวงใจ ทุกดวงที่มี จากวันนี้จะก้าวเดินให้ถึงจุดหมายไปด้วยกัน ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมาพร้อมกับหัวใจ จากวันนี้ขอทำเพื่อเธอ จะอยากเย็นแค่ไหน ไม่หวั่นถ้าต้องพบเจอทำเพื่อเธอเพื่อประเทศไทย ของเรา ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมาพร้อมกับหัวใจ จากวันนี้ขอทำเพื่อเธอ จะยากเย็นแค่ไหน ไม่หวั่นถ้าต้องพบเจอทำเพื่อเธอเพื่อประเทศไทย ของเรา อืม อืม
ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพวกท่านทุกคนนะครับสมาชิกพรรคทุกคนที่ได้ให้ความไว้วางใจในการเลือกผมเป็นหัวหน้าพรรคพรรคของเรานั้นได้กำเนิดมาถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นแต่ก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่างดียิ่ง ผมพร้อมที่จะทำงานให้กับพรรคจะนำพาพวกท่านไปด้วยความมั่นคงเชื่อมั่นและก็มีความสามัคคีกันตลอดไป ขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นจงมีความสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะสร้างพรรคของเราให้เกิดความเข้มแข็งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้ได้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันลงพื้นที่ได้ช่วยกันทำนุบำรุงพรรคของเรานั้นให้มีความเข้มแข็งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้จงได้นะครับให้เขาสามารถที่มีที่อยู่ที่กินที่อาศัยได้อยู่ดีกินดีขึ้นวันนี้ก็ถือเป็นวันที่เราเริ่มต้นกันในการที่จะสร้างพรรคให้เกิดความเข้มแข็งที่มีองค์กรที่ชัดเจนในการที่จะทำงานให้กับพวกท่านผมจะนำพาพรรคให้เกิดความเข้มแข็งไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตลอดไปขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือยืนยันความหนักแน่นอีกครั้งหนึ่งครับและนี่คือ หัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับของพรรคพลังประชารัฐนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านให้คำยืนยันความมั่นสัญญาแล้วก็จะนำพาพรรคนี้เพื่อทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้กินดีอยู่ดีมากขึ้นไปอีกนะครับโอกาสนี้เดี๋ยวเรียนเชิญท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านเหรัญญิกพรรคท่านนายทะเบียนพรรคนะครับรวมถึงคณะกรรมการบริหารพรรคได้ขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะครับเรียนเชิญ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวขยับเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บภาพ คณะกรรมการพรรคทุกท่านนะครับ เรียนเชิญท่านอนุชานาคาศัยนะครับท่านเลขาธิการพรรคนะครับดรนฤมล เหรัญญิกนะครับ แล้วก็ท่านบุญสิงห์นะครับท่านนายทะเบียนพรรครวมถึงคณะกรรมการพรรคท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับเรียนเชิญนะครับท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ เรียนเชิญท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์ครับเรียนเชิญนะครับ ท่านไพบูลย์นิติตะวันนะครับเรียนเชิญนะครับ Social Distancing ของเรายังมีอยู่นะครับ แม้กระทั่งการถ่ายรูปในครั้งนี้ก็ยัง ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับทั้งหน้ากากอนามัยทั้ง Face Shield นะครับที่จะทำให้กลายเป็นมาตรฐานเพื่อความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านเลยทีเดียวนะครับที่ ผม เอ่ยนามไม่หมดนะครับก็ ขอเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพนะครับ ท่านสรวุฒิ เนื่องจำนงนะครับเมื่อสักครู่ขึ้นไปร่วมประกาศ รายชื่อกรรมการบริหารพรรคและตำแหน่งต่างๆที่มีความสำคัญนะครับจะเห็นว่าด้านหลังนั้นก็คือท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นี่คือกรรมการบริหารพรรคนะครับที่จะ ทำให้การเดินหน้าของพรรคการเมืองที่ถือว่าอายุน้อยแต่ขึ้นมาทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศของเรานะครับ และถ้าพี่น้องสื่อมวลชนท่านไหนนะครับสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จากคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะได้ให้สัมภาษณ์กันบริเวณแบ็กดรอปด้านหน้า หอประชุมของเรานะครับ นะฮะยังคงมีระยะห่าง แล้วก็ใส่เครื่องป้องกันกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัด ความสวยงามให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ให้เกียรติแล้วก็เดินทางมาร่วมทำข่าวในวันนี้กับพรรคพลังประชารัฐนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการคาดการณ์กันวันนี้ปรากฏชัดเจนแล้วนะครับและมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อให้ทุกท่านได้เดินหน้าต่อไปนะครับในการนำเสนอข่าวสาร ท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับท่านผมขอ อนุญาต เอ่ยรายชื่อกรรมการบริหารพรรคให้ท่านได้รับทราบจนครบนะฮะ ท่านสันติพร้อมพัฒน์ท่านณัฐพลทีปสุวรรณท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านพุทธิพงศ์ปุณกันท่านธรรมนัสพงษ์เผ่า ท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์ท่านไพบูลย์นิติตะวันท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านอิทธิพลคุณปลื้มท่านชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์นะครับท่านสุพลฟองงามท่านพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านวิชาญวิภูสิริท่านสรวุฒิเนื่องจำนงนะครับท่านนิโรธสุนทรเลขา ท่านไผ่ลิกนะครับท่านสัมพันธ์มยุโซะท่านสำริดแทนทรัพย์ท่านสุรชาติศรีบุษกร ท่านนิพันธ์สิริธรท่านประภาพรอัศวะเหมแล้วก็ท่านสกลทีพัทยกลนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนด้านหน้านะครับพอถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยด้านหลังรอเก็บภาพอยู่นะครับเรียนเชิญท่านย่อตัวลงนะครับเพื่อที่จะได้ ให้ด้านหลังได้เก็บภาพบรรยากาศจากมุมไกลนะครับ ใครที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยเรียนเชิญย่อตัวลงนะครับ ด้านหลังรอเก็บภาพจากท่านอยู่นะครับด้านหลังหมายถึงนู่นเลยฮะตรงบาริเคดที่เรากั้นไว้นะครับ ท่านที่ยังอยู่ด้านหน้าหาที่นั่ง ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีแถวหน้าแถวกลางและแถวหลังของชุดหน้าแล้วก็ชุดหลัง <laughs> นะครับเราเก็บภาพอยู่นะครับอ่ะถ้าใครพร้อมแล้วด้านหน้าครับ ผม เรียนเชิญนั่งลงนิดนึงนะครับ แม้กระทั่งท่านที่ยังยืนอยู่บนเก้าอี้ด้วยนะฮะถ้าได้ภาพเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะให้กล้องวิดีโอที่อยู่ด้านหลังกล้องภาพนิ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับได้เก็บภาพกล้องสแตน ต้องมีการเคลื่อนย้ายเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ภาพไม่บังท่านผู้บริหารนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางสแตนตรงกลาง อ่าครับสตาฟเชิญเลยครับสตาฟช่วยแนะนำพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ด้านหลังจะได้เก็บภาพได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ อยู่กันมาถึงช่วงเวลานี้นะครับ เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว ที่ต้องทำงานคู่กับพรรคการเมืองของเรานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ กล้องกลางกล้องกลางเรามูฟนิดนึงนะ อ่า ครับผมขอบคุณครับด้านหลังครับพอได้ไหมครับมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง สามารถแจ้งทีมงานให้สื่อสารมาที่ พิธีกรได้เลยนะครับผมจะ ช่วยเหลือทำให้ท่านทำงานได้ด้วยความสะดวก ขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณกรรมการบริหารพรรคทุกท่านนะครับที่ วันนี้พร้อมเพรียงกัน เต็มที่นะครับ ด้านหลังก็คือท่านหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐคนใหม่นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เอาละครับถ้าได้แล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับแล้วเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับหน้า backdrop เลยนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญกรรมการบริหารพรรคให้ไปให้สัมภาษณ์ท่านบริเวณหน้า backdrop นะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับเจอกับกรรมการบริหารพรรคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผมวันนี้ทำหน้าที่จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ สวัสดีครับ